ได้พี่แม็กเจอ
สอง
โหลนายหาแม่งดีเฮ้ยโหลดตีได้กี่โมงวะเพื่อน
มาตามไปไกลดิ
ได้สี่
นายอีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที
ไปรวม
นายอีกหนึ่งนาที
รวมบ้านมันรวมบ้านมันกูระเบิดไปละ
อยู่แต่เบลบึ้ม
มันขับขึ้นโซนบนนะผมเห็นสอง
แล้ว
เริ่มเสียห้าแล้วพี่ตอนนี้เสียห้าได้ไหมใครจะไป
ไอ้เหี้ยสี่ห้ากูไปใส่มันแล้วไอ้เหี้ย
อยู่เบลบ้าง
มาวินมารับพี่ดิ
มาบ้านดิ
นี่ไงอีกหนึ่งนาทีเนี่ยนายมึงเข้ารอเลยมึงเข้ารอเลยเข้ารอเลย
บ้านมันเลยแลน้ำตาลน่ะ รวมแล
เอามันซ่อมแล้ว
บ้านมันซ่อมแล้ว
ฮัลโหลมันซ่อมแล้วไอ้โจ
อีกอะไรนะ
มันซ่อมแล้วเอาระเบิดมาหน่อย
เอาไป10ลูกอ่ะ
มันซ่อมแล้ว
ไปอีกไปอีก
อุ้ยมันยังไม่เริ่มเลยไอ้นายใส่พังเลย
เริ่ม45นะพี่ละ45
เออก็ไอ้นาย
พี่ละไม่ยิงมันเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
45แล้ว
45แล้ว45แล้ว
ไอ้นาย45แล้วนาย45แล้ว
แปลงร่าง
นายเข้าดิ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 นายเข้าดินายเข้าไปดิ
เข้าไปดิ
นายเข้าไปดินาย
ตัวสองจะสับอีกรอบหนึ่งว่ะ
นาย
ไอ้นายใส่แล้ว
ระเบิดนะผมมีระเบิดผมวางเลย
นายลงไปเล่นเลยนายลงไปกูจะลง ยิงดิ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 วางอะไรยิงดิ
หมดเลย
อุ้ยเหี้ยลงแล้วขัดใจชิบหายฝากชุบกูด้วยไอ้เหี้ยหากูด้วยนะตายอ่ะ
มึง มึงเข้าไปมึงก็ตายเทียมมึงเข้าไปทำเหี้ยอะไรมันล็อก
มันจะเข้าไปทำไมใครเข้าไปอ่ะ
ไอ้ลาไอ้ลาไอ้ลา
นาย
ทำไมไอ้ลา
วางระเบิดดีวางระเบิดดีวางหลายๆลูก
วางหลายๆไม่พอไม่พอวางอีก
วางหลายๆลูกดิ
ไอ้ลา
มาได้บ้านมาได้บ้านมาได้บ้าน
กูช่วยไม่ได้ไอ้ลา
ไอ้รถกบนี่ใครอ่ะ
ไอ้ลา
รถกบใครอ่ะข้างบ้าน
ตามเลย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 
วางก่อนมาวางก่อน
วางไม่ได้
มันไปติดเล่นตลอดเนี่ย
ไอ้มาร์คตามไปไกลดิมาร์ค
เขาบอกว่าพี่ไม่ว่างทำงานอยู่
ตามอยู่ตามอยู่เลี้ยวขวาใช่ไหม
ระเบิดขอระเบิดอีกขอระเบิดอีก
วางหน่อย
ต้องวาง
เขาเมื่อกี้นะเขาบอกเขาไม่ว่าง
โดนไอ้รถกบรถกบมาจากรถกบ
พี่ลาตายพี่ลาตีมันตายหมดบ้านเลยแต่พี่ลาตายแล้ว
มันตายหมดเลยมันตายหมดเลย
ระเบิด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 อีก
เนี่ยรถกบมารถกบมาเห็นปะ
โอ้นายมันด่ากูนายมันด่ากู
กูแก้ให้ไม่ต้องห่วง
เล่นทุเล่นี่ยิงทะลุกระจกไอ้ควายมันตกดิ
มึงชนรถเข้ามาแล้ว
ลำโบข้างหลังมันลำโบข้างหลังมันลำโบดำลำโบดำ
ออกมาออกมา
มันตายต่อมันตายต่อมันตายต่อ
ลำโบดำมันเพื่อลำโบดำ
ขออีกสามลูกขออีกสามลูก
กูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไปจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วมาแล้วกูมาแล้วมาแล้ว
เข้ามายัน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 มาเลยยัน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 มายันมายันมายันมาไม่ต้องระเบิด
ไม่ขอฝากเพื่อน
ไปเร็วเฮ้ยหลบดิไอ้บานหลบดิ
ระเบิดที่กูระเบิดที่กู
ลง
แล้ว ระเบิดที่กู
เข้าบ้านมันอ่ะ
ป้า
บานหลบก่อนประตูประตูเปิด
กูมาฮัลโหลลูกชายว่าไงป้าเช็ดหน่อย
ที่กูมาระเบิดที่กูมาระเบิดที่กู
หลบกู
กูมาระเบิดที่กูมาระเบิดที่กู
กูเห็นประตูเปิดกูยิงชิวกูยิงชิว
ไม่ใช่หรอ
กูยิงชิวกูยิงชิว
มีระเบิดระเบิดระเบิด
ใครยิงกูเนี่ย
ไม่ประตูเปิดมึงไม่ต้องสนมึงต้องระเบิดประตูก่อนให้เพื่อนเล่นได้ด้วยมึงจะเห็นคนเดียวไม่ได้
คนเอาระเบิดมาแล้ววางมาวางเอามาวาง
วางดิวางดิมันวางซ้อนกันได้สแต็กได้สแต็กได้ไปกดวาง
สเต็ปอีกสองลูกอีกสองลูกอีกสอง
แล้วกูวางแล้วกูหมาวางแล้วกูหมาวางแล้ว
โอเคโอเคโอเค
พอแล้ว
เหนื่อยไว้โกนไป เหนื่อยจังเลยว่ะ
ฝั่งนี้หน่อยเปิดประตูฝั่งนี้หน่อย
เหนื่อยว่ะเฮ้ย
ระเบิดข้างๆหน่อยดิพี่โจระเบิดข้างๆหน่อย
เพื่อนยื้อก่อนนะ
มาแต่งหน้าบ้านมาแต่งหน้าบ้าน
ดำซุนมาแต่งดำซุนน่าจะสองยางแล้วพี่
พี่ผม
มันวางEMP นะ
ใส่แท่นใครวะ
ขึ้นวางEMP หน้าบ้าน
ลงน้ำลงน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่คันที่ไฟฟ้าเราตามอยู่ดิไม่ใช่คัน
ลงมาล่วงเบอร์นาโรนดิหน้าบ้าน
มันมีตัวนึงเห็นไหมน่ะ
เยอะนะในบ้านอ่ะในบ้านตายหมดยังวะ
ห่วงไม่ต้องห่วงคืนอยู่แล้วคืนอยู่แล้วคืนอยู่แล้ว
ย้อนกลับ
ไอ้บ้านไอ้บ้านไอ้บ้าน
อ้าวใครยังไม่ได้เซ็ตไว้เตรียมตัวนะรอบนี้วอร์มคอรอเลย
นายเอาดินาย
ไอ้นายมันด่ากูนะเว้ยเพื่อน
นายนายเอาดินายเอาไอ้โจตาย
เข้าไปไม่ได้เลย
ไอ้โจตายโจตาย
เฮ้ยตกแล้วตกแล้วคันนึงตกแล้วหน้าบ้านหน้าบ้านเฮ้ยมาซ้ำหน่อยคันนึงตกแล้วหน้าบ้าน
มาแล้ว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  ไหนวะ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 เห็นแล้ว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 มาแล้วจ้า
แตกแล้วให้เข้าเลยไหม
โอ้มึงจะยิงกูทำไมวะกูซ่อมเลยแหละกูไม่สนด้วยรวย
นั่งสี่ใคร
จ่อไอ้ดิเคี้ยขยะ
ไล่เคสเราเข้าไปตาย
สิบมันนะ
ยิงเพื่อนหน่อยเฮ้ย
กาโร่มากาโร่มา
มึงเข้ามาในบ้านดิเข้ามาในบ้านดิ
เอาระเบิดพกเข้าไปอีกเอาระเบิดพกเข้าไปอีกเดี๋ยวเพื่อนโดนกัด
ขอนัวด้วยขอนัวด้วยขอนัวด้วยมาแล้วมาแล้ว
เข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก
บ้านมันใช่ไหม
นายใจเย็นนาย
บ้านมันมาเติม
นายมานายมา
ตายพี่บินพี่บินพี่ไว้นะตายตายตาย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยโดนผู้หญิงจอรูปหลอกไอ้ควายโดนผู้หญิงจอรูปหลอกไอ้ควายโดนผู้หญิงจอรูปหลอกไอ้ควายโดนผู้หญิงจอรูปหลอกโดนผู้หญิงจอรูปหลอกโดนผู้หญิงจอ
ข้าไม่ได้ส่งออกจากบ้าน
ผู้หญิงจอรูปหลอกไอ้ควายโดนผู้หญิงจอรูปหลอก
ไอ้โง่ไอ้เหี้ยควายเลยสัตว์เหมือนไอ้ควายมาทำอะไรเหี้ยอะไรอยู่ไอ้เอ๋อทำเหี้ยอะไรไอ้ควายไอ้เอ๋อมึงนิ่งไหมเนี่ย
ไอ้ควายจอรูปหลอกไอ้ควายโดนผู้หญิงจอรูปหลอกไอ้ควายโดนผู้หญิงจอรูปหลอกไอ้ควายโดนผู้หญิงจอรูปหลอกไอ้เหี้ยโง่ไอ้
ข้าส่งมาจากบ้าน
มันตายหมดเลย
สัตว์ไอ้เหี้ยตัวไหนแซ่บไอ้เหี้ยไหนแซ่บหลอตัวไหนมันแซ่บไว้สัตว์
เอา
ข้าได้ส่งไปอย่างหูดา
มึงคุยอะไรมึงคุยมึงคุยอะไรเนี่ย
โอ้นายเฮ้ยนายชุบกูดิไอ้นายชุบกูไอ้นาย
โอเคโอเคกูเดินโทษโทษโทษ
โอ้ยนายอุ้มศพไปดิ
เออมึงเกิดร้อยอยู่แล้ว
สวย
มึงตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยเดบอนเฮดไอ้เหี้ยกากไอ้ควาย
มึงเกิดแล้วปล่อยกูนี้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 ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูสิปล่อยกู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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กิมกิมขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิ
ตัวซ้ำในแค่ก่อน
โอ้ยเหี้ยเล่นคนกาก
มีมาเชฟป่ะมีมาเชฟป่ะ
เอ้ยมันชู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 
พี่โจมันไหนพี่โจพี่โจ
ไหนตัวไหนตัวไหนตัวไหนเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้หน้าตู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 ้
จับสุป้าหน้าบ้านหน่อย
หน้าตู้หน้าตู้หน้าตู้นี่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 หัวรองหัวรอง
สุป้าไปทางสุสาน
เอาเลยปล่อยปล่อยตรงนั้น
เป้ง
โอ้ยโอ้ยตัวไหนแซ่บอีกวะไหนตัวไหนแซ่บอีกวะโหล
ชอบเล่นในไฟ
เอาศพออกหน้าบ้านเอาศพออกหน้าบ้าน
ไม่คนที่ถือศพออกมามันก็ถือศพไว้สิแล้วก็ถือปืน
ไม่พี่มันต้องดึงศพ
อุ้มเขาก็ออกมาก่อนแล้วเฮียโตเขาติด
ดึงออกมา
เอาศพออกไปมาเอาศพออกไปมาอย่าทิ้งไว้แบบนั้นเอาศพออกไป
ศพไว้
ข้างบ้านข้างบ้าน
เอาศพมาเอาศพมาเอ้ยหน้าปืนหน้าบ้านคุณมาดิ
บาทแม่งติดจักไอ้เฮียอะไรบ้างวะ
ไอ้เหี้ยรับเหมือนแต่ตัวควายไอ้เหี้ยเต็มปะเนี่ย
เพื่อนดิชูเพื่อนดิ
ไม่แย่เรื่อยๆน้อย2-3 พันอ่ะ
เพื่อนเขาชูเพื่อนเต็มเลย
เอ้ไฟนอกข้างนอกนอกบ้านมันมีมาอีกนะเรื่อยๆเลย
บึ้งบึ้งปึ๊บ
ใครเข้าไปแต่มันเหรอมันจะข่าวเรามัน
มีชุบเกิดอีกหนึ่งชุบเกิดอีกหนึ่ง
ตามมาพี่เต้
ชุบหนึ่ง
ไอ้ขอระเบิดเลยดิขอระเบิด
โอ้
ฮึบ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 จับฮึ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 บจับฮึบจับฮึบฮึบจับฮึบจับฮึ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 บ
แม่งยังมืออยู่เลยเฮียมาเล่นตอนแรกจริง
พี่ที่ไหนนะ
โทษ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 ด่ามันไปหน่อยแป๊บนึง
เพื่อนในห้องเลย
โจโจเปิดเอ้
เฮ้ยมึงอัดคลิปไอ้ดาววันนี้มันใบหลุดใบหลุดเดี๋ยวกูจะแจ้งใบเหลืองมัน
หลุดว่าอะไรวะ
มันดังแค่เฉย
เฮีย
คนก็หมดไอ้คันนี้
ตายในบ้านอีกอะฮัลโหล
ไอ้หยิบศพมันออกมานอกบ้านหน่อยดิ
ตายบอกต้องกลับเต็ม
บอกเลยจีปังเล่นเล่นปั๊มจี30คนเลยเล่น
เฮ้ยไปเอาระเบิดหน่อยไปเอาระเบิดกับพี่โจหน่อยระเบิดทุกเพื่อนทุกประตูเลย
ฮะ
โอ้ยควายเอ้ย
บ๊อบ
เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเบฟไอ้เหี้ยเบฟแบบเชี่ยอะไรควายอะไรไอ้สัส
บ๊อบ
เพื่อนตายข้างในเยอะ
ไอ้สัตว์เฟี้ยวเหรอไอ้เหี้ย
ถือไปก่อนถือไปก่อนไปยิงก่อนไปก่อนไปยิงก่อนไว้เออดูแล้ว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 
ไม้ฟรีก็ต้องเฉิดไม้ฟรีก็ต้องเฉิด
ไอ้เหี้ยเด็กไอ้เหี้ยเด็กอดัมปากแจ๋วอยู่ไหนวะ
ลองกดให้คุณหน่อยดิมันลองกดตรงนี้หน่อยมันจะเกิดนะ
MKK ป่ะพี่ไม่ใช่ MKK
เพื่อนวางเลย
ไอ้เหี้ยใครวะเนี่ยฮะ ปากมึงแจ๋วไง
ซ้ำศพแยกกูพา
ไม่ได้ว่ะ
เนี่ยโจอุ้มไม่ดิโจ
ในห้องอ่ะเขาได้ปะ
ฟอร์มือ
ไม่นี่มือนี่มือ
โจเทบอกโจเทบอก
ระเบิดข้างหน้า
เป็นที่อะไรกูวิ่งไม่ได้วะ
บ้านมันบักเว้ยบ้านมันบัก
ห้องซ้ายระเบิดห้องซ้ายหน่อย
โจมาระเบิดข้างหน้าโจต้องระเบิดข้างหน้า
หลบกูวางเอง
ต้องระเบิดข้างหน้าต้อง
ข้างหน้ากูว่าวางไม่ได้อะกูวางได้ลูกเดียวแล้วก็วางไม่ได้อีกเลย
ต้องวางข้างหน้าโจ
ห้องนึงนายต้องกักห้องซ้ายเอาอีกห้องนึงหน่อย
ไม่ใช่หรอ
สองลูกพอปะหรือว่าไม่พอ
ห้องนึง
อีกลูกโจอีกลูก
ระเบิดหน้าระเบิด
เฮ้ยถือศพไว้ดิอย่ากองไว้ดิถือศพไว้
จากบ้านเลย
ระเบิดอีกห้องนึงหน่อยพี่นายโดนกักอยู่ห้องซ้าย
มาคู่
ไปแน่
บนเคลียร์ยังวะไปดูดิ
ห้องซ้ายเนี่ย
เอาศพตรงหนามเขามารวมกันได้ปะ
ไม่รวมดิถือไว้
ไม่รวมไม่รวมไม่รวม
ถือว่าระวังชุบระวังระวังระเบิด
อยู่ชั้นสองนะ
บ้านบ้าน
ไปเก็บ
บ้าน
คนที่มือ
บ้าน
มาระเบิดมาระเบิดอีกมาระเบิดอีก
บ้าน
ไอ้เปล่าระเบิดที่โจมาระเบิดชั้นสองห้องซ้าย
ไม่นะบ้านบ้าน
มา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 
บ้าน
เจอหน่อยวะโจ
มาไม่ได้รถ500 โลอะตรง F15
เหลืออีก10 วิระวังระเบิดนะ
กูขอเข้าไปบูได้ป่าวะ
เพื่อน
มันนะอย่างมันนะอย่างมันนะ
พี่วินถือศพ
ข่าวเรา
คนอย่างละ2ลูกนะกูเหลืออีก2ลูกสุดท้าย
นายโดนกัก
9 วิ 9 วิทับออก7 วิ
ออกดิ7 วิเฮ้ยมันตายมันตาย
ระเบิด
มาระเบิดคนดิมาระเบิดคนไอ้โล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 
มาระเบิดหน่อยดิพี่นายโดนกักอยู่ห้องเนี้ยเนี่ย
บ้านบ้านบ้าน
ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน5 วิ5 วิ
3
มีคนเอาระเบิดมาว่าช่วยนายหน่อยดิ
ช่วยหน่อยดิ
ไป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 เข้าไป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 
ลาถอยไปลาถอย
กูไม่อุ้มนะเดี๋ยวกูไล่ให้คุกนะกูบีเอ็มมา
คนมือว่างคนมือว่าง
ขอคนมือว่างหน่อยตรงนี้
นี่ไอ้เหี้ยศพเหลือ5 ศพไอ้สัตว์
5 ศพ5 ศพมาหน่อย
แป๊บนึงขอระเบิดบ้านก่อนระเบิดบ้านก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
ใครวะ
เบสเบสจะระเบิดไหมครับ
กูด่ามันกูด่ามันกูด่ามัน
เมื่อวานมาศพข้างบ้านหน่อยได้ปะสี่อีกสามเลยสามศพอ่ะสามสี่ศพอ่ะ
ใครมารับแทงกอตายเหี้ย
แทงออ แทงออสตา
หมอมาขอศพต้องหยิบศพเอ้ยใครโดนยิง
แม่งรับแทงออสตายไอ้เหี้ยไดมอนด์เฮดเนี่ย
เร็ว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 
ไอ้เหี้ยมึนจัด
รถกูอยู่ไหนวะ
มีใครมีรถไฟฟ้ามีใครมีรถเกียนๆมารถไฟฟ้าเอาไปเล่นตลอดเหรอ
เหลืออยู่4 ศพเหลืออยู่4 ศพซ้ายมือบ้านอ่ะ
เฮ้ยโหลไอ้นายนอนอ๋อมีคนช่วยนายแล้ว
เอาบอกนะกูปล้นรอ
เอามันจะลงระเบิด
ว่ารอเลยแล้วกันนะเพื่อน
พี่นายอยู่ในห้องนี้
ไอ้มีระเบิดขึ้นมาบนบ้านน่ะดิอย่างละ2ลูก
ซ้ายห้องซ้ายห้องซ้ายห้องขวาเลยเร็วเร็วเร็ว
ห้องซ้ายยังเหลือพี่นายอยู่นะห้องซ้ายอ่ะ
ใครมีถุงห่อบ้าง
เร็วบอสนายกูนอนนานแล้วบอสนายกูนอนนานแล้ว
เอาระเบิดมาอีกลูกนึงดิไอ้เหี้ยกูให้ไป4ลูกไม่ใช่หรอ
นาย
ใครมีระเบิดไหม
นาย
ห้องล่างจะแตกนะห้องล่าง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาข้างบนหน่อย
จบตัวจบตัวจบตัว
ใครมีอีกอย่าง
บ้านอีก
คนละลูก
ใครมี
นาย
มีใครระเบิดห้องนาย
นาย
คนนึง
กูไม่ได้ด่า
ขาดอีกหนึ่งลูกอ่ะ
กู
นาย
ถือศพติดมือหน่อย
กูจะด่าโคนเอากูไป
นายไม่เอานาย
มีระเบิดอีกไหม
ไอ้เหี้ยเอากูออกไป
นายกรงขังหมาไม่นะ
ไอ้ที่ดีเขายังไม่กดลงจากพื้นเลยเนี่ยไอ้สัตว์
เงยโหลไปเอาหมาออกกรงหน่อยอยู่ในรังดูประตู
พี่นายโดนขังอยู่ห้องซ้ายล่าง
วางแล้ววางแล้วห้องซ้ายบนอ่ะ
ซ้ายล่างซ้ายล่าง
เออซ้ายล่างมีซ้ายล่างไอ้นาย
ระเบิดเอาไหนเอาไอ้นาย
ซ้ายล่างมีด้วยเหรอ
ไอ้นายนอนอยู่น่ะ
ห้องทีวีซ้ายล่างมีพี่นายนอนอยู่
อะไรนี่เอาน้องนี่มาเจรจาดีกว่าอุ้ย
ระเบิดไปแล้วนี่ห้องทีวีอ่ะ
น้องอุ้ยทำไมสมนี่ไม่ไปกูวะมาร์คไม่ดีมาร์ค
ไม่มีระเบิดหรือ
นาย
เพิ่มดิดูทรงจะไม่พอว่ะ
รถเดี๋ยว
เอาน้องนี่มาเจรจา
นี่บอส
เหมือนหลังรถเหมือนหลังรถน่าจะมีอันนึง
น้องไอ้นายเจรจาไอ้นายเจรจาดิให้น้องลุกมาเปิดให้เดี๋ยวกูชุบ
อีบ้านมือสองโต
มึงเจรจาคนนี้ดิน้องขอพูดมาน้อง
ว่าไงตัวเล็กนายพี่คุยมา
เอามึงคุยกับเขาดิว่าถ้าเดี๋ยวกูชุบเขาเดี๋ยวเขาจะเปิดประตูให้
พี่ต้องเจรจากับ
เปลี่ยนคนอยู่นี่หมดแล้ว
มีสี่คน
น้องอย่าพูดถึงคนตายดิน้องพี่ไม่รับฟัง
งานมีสองอันแป๊บนึงเดี๋ยวเอาไปให้
ไอ้นายเจรจาน้องเขาดิเร็วกูสาวตัว
บอกเออน้องเปิดประตูให้พี่ดิ
เดี๋ยวพี่ชุบนะ
พี่ชุบเดี๋ยวหนูไปบอกพอลลี่ให้
ให้กระเราไปให้แป๊บนึง
ไม่ชุบแล้วไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยวนายกูเปลี่ยนคนมาก่อน
ไอ้เหี้ยหลงจัดเลยหลงจัดเลยเหี้ยหลงจัดเลยหลงรักษาจอรูปไอ้ควายเหี้ยไอ้ทุเรศไอ้ควาย
เดี๋ยวระเบิดลอง
ไปกูอายจัดเลยกูขอสลายตัวกลายเป็น
ทุ่มหนึ่ง
กลายเป็นซากนะซากอสุจิไอ้เหี้ยอยู่อย่างงี้ไว้ก่อนดีกว่าไอ้ควาย
รถด้วย
มีห้องอื่นเนี่ยอีกไหมนอกจากห้องไอ้นายอ่ะ
ห้องซ้ายบนเอ้ยขวาบนเอ้ยซ้ายบน
เหลือลูก
นัวปล่อยนายก่อนนะ
เพื่อนอยู่ไหมอ่ะมึงเช็คดีเพื่อนเราหาย
ไปนึงผมวางห้องเอ้ย
ห้องไอห้องที่กด EMP อ่ะพี่ซับ
ไม่ไปพวกคนที่เหลือมึงเซ็ตรถรอดิ
ไอ้กิม
ไอ้วางระเบิดให้อยู่ทั้งสองห้องเลย
ไอ้กิมมึงดูไอ้กิมดูฝั่งตรงข้ามบ้านมาดิมีคนให้กำลังใจมึงเต็มเลย
รถเต็มรีบทำรถก่อนนะงั้นอะตอนเนี้ย
ขอไปเปลี่ยนรถแป๊บ
เด็กผมเอง
หมอศพนะ
มา
เฮ้ยมึงจะถือศพกันกี่โมงวะไอ้เหี้ยศพเต็มพื้นเลยไอ้สัตว์
ไปเอาศพไอ้นายหน่อยไปรอเอาศพไอ้นายหน่อย
รอเองอยากเติมดิเอาศพที่พื้นก่อน
อื่นนะที่ไม่ใช่พี่บ๊อบอะมาถือโซ่เซ็ต
เขาให้กำลังใจจริงด้วยว่ะ
สองเนี่ยเหลืออยู่สอง
พี่วินอยู่ไหนพี่วิน
ไอ้นายมีรถไอ้โอมามีรถกลมๆให้พี่อุ้มปะ
เสร็จแล้วครับ
รถเหรอพี่
เออแล้วเองอุ้มคันไหนเองอุ้มคันไหน
ผมมีของ
ไหน
ไม่ได้วางข้างบนมาข้างบนหน่อยวางระเบิดไม่ได้
เอ้ยมันนานแล้วนะแต่ตำรวจจะมาขอนะ
ประจำรถได้ยังไอ้เหี้ยเดี๋ยว1 นาที
เอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
แค่ทุ่มหนึ่งตำรวจ19
หนึ่งเหลือ2 นาทีเหลือ2 นาทีเหลือ2 นาที
ก็ไปหาตีโรงพยาบาลเอาอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยกูบอกว่าขึ้นมาห้องบนหน่อยกูวางระเบิดห้องบนไม่ได้เพื่อนโดนกักอยู่ไม่ใช่หรอ
วางไปแล้วห้องสุดท้ายอ่ะพี่นายอ่ะ
เตรียมห่อเตรียมห่อเตรียม
ซ้ายอ่ะ
พร้อมยัง
ออกมาได้แล้ว
พร้อมแล้ว
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
เฮ้ยกูขออุ้มผู้หญิงได้ป่ะเผื่อกูจะอุ้มไปโดนตลอกูจะโยนเอ้ยไม่ใช่กูจะโยน
ฮะพี่ละ
กูใจนี่กูจะเล่นต่อตลอกูจะเล่นต่อตลอ
ห่อแล้วนะเพื่อนห่อแล้วนะใคร
ใครยังไม่ได้ห่ออีกบ้างกูรอแหกคุกนะ
นายพี่ขอยืมรถหน่อยนะน้องเฮ้ยโอมา
นี่รถไฟวะ
ห่อเลยห่อเลย
เขารีบไปไหม
ไม่เนี่ยกูได้คนเนี้ย
ห่อได้ไหม
ได้ไหนผมมีอยู่
อยู่หน้าบ้านเลย
นายข้างหน้าข้างหน้า
เอ้ย
เอ้ยถุงห่อเอา
มึงห่อดีนาย
ต้มเหลือไปนับ8แล้วเรามี20 คน
เลข5 3
นายเร็ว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 นายเร็วนายเร็วเร็วนายเร็ว
รถในการโลดิ
กูห่อเองกูห่อเอง
ไปออกไปออกไปออกไป
โคบี้เร็วพี่โคบี้
เอาศพมาขึ้นรถ
ไป
บ้านช็อปมึงทำอะไรเนี่ย
ออกไปเฮ้ยมึงมาเอาศพดิจะแย่งกันทำที่อะไร
ศพตรงพี่บ๊อบอะพี่เวน
ป่าศพนึงเนี่ย
ไอ้บ้านชอบคันนี้
เฮ้ยถุงห่ออยู่ไหนเนี่ย
มึงโอ้ไปแล้ว
พี่โจยังพี่โจ
ญาติมันมาแต่งขาวหน้าโรงพยาบาล
คีราอยู่ไหนวะ
นี่ไงแลมโบเนี่ย
พี่
เอาให้บ๊อบเอาให้บ๊อบดิเอาให้บ๊อบเอาให้บ๊อบ
มาแต่งขาวรอมาช่วยเพื่อนหน่อย
ญาติมาเจอ
นายคันนี้เอ้ยมึนไรเนี่ยน้อง
ไอ้ญาติไล่ตรงไหน
ไหวไหมเนี่ย
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
เอ้าเฮ้ย
มีศพมาหันสวนเลย
เอ้า
เล่นเลย
เฮ้ยอาสองอาสองหน้าบ้านมัน
ไม่ใช่ก็มันตามพี่เราไม่ใช่หรอ
อาสองหน้าบ้านมันนะ
ไอ้นายไอ้นาย
ไม่มีค่านะ
ลำโบลำโบ
เพื่อนหน้าบ้านสวยมากเลย
ขึ้นมาดิ
มึงเอามาคันนี้ดิ
ตำรวจอยู่หน้าบ้าน
เออ
มึงแกกูจะบอกให้ไอ้เหี้ยแกกากไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงทำแกก็ไม่ได้เท่าคือกูไอ้เหี้ยแกกากไอ้สัตว์เหี้ยสภาพแกมึงอะยังก็ขอทานฟาร์มการข่าวเหี้ยร้านไม่เคยจะคิดจะออกจะมางัดไอ้เหี้ยกูสภาพมึงไอ้เหี้ยประมูลไม่ได้ขับหรอกไอ้ควายถ้าไม่มีควายเติมให้มึงอะไอ้โง่ไอ้เหี้ยแกกากไอ้ควายไอ้สัตว์เหี้ยของแม่งก็มีไม่ได้คือแกกูไอ้เหี้ยแกกากไอ้สัตว์เหี้ยพูดแล้วฉุดไว้ไอ้เหี้ยเหี้ยแกกากกูไม่มีนาโน
ไม่แขน
ไม่มีนาโน
กูก็ไม่มีนาโนนะ
นาโนโดยยิงนัดเดียวแตกนัดเดียว
เจอแล้วพี่ล่าสุด
ไหนก็ได้วะ
แวะหน่อยแวะเบลหน่อยแวะเบลหน่อยแวะเบล
กูซ่อมมาแล้วกูมีกูซ่อมมาแล้ว
พออยู่ข้างหลังนะมึงจะทำอะไรโอ้ยโอ้ยเฮ้ยกีฬามีนายเว้ยมี
อะไรนะนาโนไม่มีเหรอ
โอ้
โอเคโอเค
เราไปล่างก่อน
อย่างควายเลยว่ะ
ว่าขับอาร์แปดอย่างเฟี้ยวกว่าอีกขับคันนี้
ตำรวจนะตรงเนี้ยกระหอ
คันนี้เฟี้ยวกว่าครับนาย
แตกสอง
ติ๊กตอกครับเมื่อกี้
ไหวไหวไหวฉีกแล้วหลุดแล้ว
ชิวจัดนายชิวจัดอุ้มพ่อแม่งชิวจัดนาย
กูนึกว่าอุ้มหมาไอ้เหี้ยขี้ข้าดีกว่าไอ้เหี้ยไม่ใช่หมา
ตัวที่เป็นสุดๆไป